เมื่อยเล่น หิวบาด หิว ไปกิน ยังสิมาขี่รถเล่น ออกมากินไหม นี่พาง
บอกที่มากินข้าวแล้วเย้ กินใจใจได้
บ่เล่นว่านี่นะ บ่ล่ะ สบายดีป้าลุงก่อนลูก
ยิงบักก้อนคนบัดนี้
สบายดีป้าลุงก่อนเร็ว อย่าเปิดเข้าลูก อย่าเปิดเข้า
มีหุ่นหา ว้าว มาเล่นหนักเก่งนึง
มันคือเก่งแท้ เบิ่ง ล็อกในดีๆ ลูก นั่นมันจังเฮ็ดเป็นนี่
เพิ่นแล่นไปเพิ่นก็เฮ็ด
เอามึงดูเอื้อยเฮ็ดเป็นบ่ เอามึงดูบักเนาะ ป้า น้อยไผสอนมาละน้อย
ข้อยเฮ็ดยังเฮ็ดบ่เป็นนะ เฮ็ดลงเลย
เออ เฮ็ดมึงดูเอื้อย
ข้อยเฮ็ดได้แต่เล็ดขา
เออ เก่ง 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 เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดป้าลุงเบิ่งดู
เฮ็ดอยู่ เฮ็ดลองเบิ่งอยู่
ล็อกในดีลูก
เฮ็ดได้สิ 5,000 กีบ อุ้ย อันนั้นก่อน แน่ ว่างมันดอกเด้อ เนี่ย อันโดนดิ เนี่ย งาเสียเลยเด้ ก่อน เร็วๆ เฮ็ดอันนี้นะ เอาไม่ได้ไม่ให้อำนะ
นี่นะหำ
นี่หำนี่ นี่ นะหำนะ
ไปเฮ็ดดู
คือหัวใหญ่แท้อันน่ะ เฮ็ดไว้
ผีหัวใหญ่ ก็ตั๋วเพิ่นได้แล้วน้อย เห็นเพิ่นเห็นเงาเจ้าของแล้วเพิ่นย้าน
ผีหัวใหญ่แน่นอนเด้อ ขยะนะ
หมาหัวใหญ่นะคะ หมาหัวใหญ่นะคะ
แมว แมว
แมว
โอ๊ะ เฮ็ดไว้นี่ ตีหัวก่อนก่อน ตีหัวก่อน
ผนังได้จึงแตกร้าวแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ น้อย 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 เบิ่งเด้อ มันสิเฮ็ดนะ <laughs> ว่ามันยังเฮ็ดเป็นเลย
มันยังเฮ็ดบ่เป็น
เอื้อยไปแต่ทางข้างนะเอื้อยนะ เอาเบิ่งดูเอื้อย มามีเฮ็ดเด้อ คอหักเด้อลูก บ่เฮ็ดเด้อลูกเด้อ
หักเยอะ
คอหักได๋ เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆ ตุ๊กตาได้เนี่ยพี่น้องตุ๊กตาเต็มนี่จะมาจากโต
สามตัว
สามโตบ่ล่ะ อีม่อนข่อยเด้
เฮ็ดละแม่ เฮ็ดได้ไหมเลยล่ะ เฮ็ดอยู่ เอามาเอาหมด เขาบอกไม่กล้าเฮ็ดได้
อย่าตีไปทางนั้นติลูก ถืกพ้านะฮะ
เรียกว่าเหมือนกัน เว้ย กล้าเฮ็ด
อีน้อยอีน้อย
โอ้ย ป้าขอเอาไปส่งใส่ถุงขยะไหม
เท่ใส่ส่งน้อง
บ่ดีว่า ใส่ถุงอันนี้ นี่ ว้าวได้เลยนะ ใส่ถุงบักแม่นบักก่อน เอ๊ะโดดใจเนาะ เด็กเดินใจ เอาเลยเห็ดไหมา เด็กเดิน ใจ ใจเย็น เดิน หยุดอย่าจับเด้อ เออ เอาแขนถือคือเก่า อย่าเห็นมันรุดเด้อ นะ โมมีสงสัยใส่ตัวนี้แหละ
เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆจนคอหัก ตุยจะคอหัก
แล้วดิ
งานเบิดได้ส่งน้อง ตีดังมัน เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆ
เฮ็ดเป็นวะ
อย่ากิ้งไปทางไหนได้หัววัดอันนั้นได้ลูก
ปะเนาะ เอาปะเนาะ
เอามาลองดูเห็นมาลองดู อ้าวหัวสุบลงเฮง ຍັງເປີດແອກໍຄືຮ້ອນແທ້ ເຫື່ອເຕັມພວກ.
ພໍ່ໄປເອົາສົ້ງຂາຍາວແດ່.
ເອົາມາເຮັດຫຍັງ?
ເອົາມານຸ່ງ. ຂ້ອຍຊິຕີລັງກາ.
ກະຕີດູເລີຍ. ເອົາ ຕີໂລດ.
ເອົາ ຂ້ອຍຊິ ໂອ້ຍ ໄປເຮືອນອອກເຮັດຫຍັງ? ມັນເຮັດແບບນີ້ກໍໄມ່ຈິງ.
ໄມ່ໃຊ່ຫຍັງ.
ແມ່
ໂດຍ ໂດຍ.
ບະ ບະ ໂດຍ.
ເອົາໃໝ່ລູກ ເອົາໃໝ່ ເວົ້າຊ້າໆ. ເອົາອີກໜ້ອຍ ເອົາລອຍ ຫຳ ມາສະບາຍດີປ້າລຸງໃໝ່. ເອົາ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຫັ້ນ ເຮັດຄືເອື້ອຍນະລູກ ໄວໆ.
ແມ່ບອກໄປ ບອກແມ່.
ເອົາປິດກໍໄດ້ ເອົາເຮັດບາດນີ້.
ບອກໄປ ບອກໄປ ບອກແນ່ແມ່ ບອກໄປ.
ເອົາ.
<laughs>
<laughs> ເປີດລູກ ເປີດ.
ບ້າ ບອກນະໄປ
ເປີດ ເປີດ ມັນຊິຕາຍລອຍ. ອີນ້ອຍ ເປີດ ນ້ອຍ ມັນຊິຕາຍແລ້ວ. ເອົາ ບໍ່ເຮັດໃໝ່ລູກ. ສະບາຍດີປ້າລຸງໃໝ່.
ເປີດ ໂອ້ ໄປເລີຍນະ.
ຫາ ຫຼິ້ນໂລດເສີຍລະບາດ ລອຍ ມັນລືມແລ້ວ ໝໍນະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອົາລູກ ອ່ະ ຫຳ. ເສີຍເຕີຍບັນເທີງສິນນະ.
ບັນເທີງສິນ. ຢາກນອນນີ້ ແມ່ຕິງ ພໍ່ເອົາປກຂແມ່.
ເອົາຫຍັງດິ?
ພໍ່ເອົາປກຂແມ່.
ປຄຂຫຍັງ?
ພໍ່ເອົາປກຂ. ໂອ້ຍ ມີຫຍັງໃຫ້
ແມ່ເບຍໃຈແມ່
ໃສ່ແນວໃດ?
ບຸນເກີດນະ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມັນຊິມາເຮັດຫຍັງເດ ນ້ອຍ.
<laughs>
ສະບາຍດີປ້າລຸງແມ່ ຈັ່ງຊິເຮັດໃຫ້. ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ.
ຈະບຸນ
ຮະ?
ຄົນກິນນ້ຳໃຫ້ແມ່ ອັນນີ້
<laughs>
ເອົາໄປຫຍັງບັດ?
ໜາວເບິ່ງ. ຍິງຕາມເດັກກັນເລີຍ.
ນ້ອງໃຈຂາດເດີ ເອົາອອກແມ່. ໃຈຈັດ
ໃຈຈັດ ໃຈຈັດ ໃຈບາດ.
ກິ້ງນີ້ລູກ ຈັກໜ້ອຍເຈັບ.
ໃໝ່ເດ້ ເກືອບຄໍຫັກ.
ຄໍຫັກໝໍ ເອື້ອຍໝໍເກືອບຄໍຫັກ. ປູມດູມັນ ຫຳ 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 ຕຸ້ຍໄດ້ຫຳ ເຮັດຢ່າງນັ້ນນະ.
ຕຸ້ຍບໍ່ນອນ ນອນດີກວ່າ.
ຊິເປີດກັບຜ້າຫົ່ມເອື້ອຍນະ.
ໂອ້ຍ
ເຮັດແຮງລະຕິ ມັນຖືກເອື້ອຍນະ ມັນຫຳກໍໄດ້ ຄ່ອຍຫຼິ້ນນະລູກ.
ຢາກຊົນຜ້າຫົ່ມໄປເນາະ. ໄປນອນຫັ້ນກ່ອນ. ມັນນະ ນອນ. ນອນເລີຍ ງານກະຫຼິ້ນກະໄດ້.
ຫິວເຂົ້າຮອບເດິກລູກຂ້ອຍ.
ເດິກຍັງ 2 ທຸ່ມ.
ເອີ ກະເດິກເລີຍ. ເບິ່ງກ່ອນວ່າທີ່ບໍ່ຊິນໄປເລີຍ. ເອົາລົງມາກິນລູກ.
ຂ້ອຍວ່າຢູ່ຄືຢາກພາມາ. ໂອ້ ໂອ້
ຫຶ?
ໂອ້ ຂ້ອຍວ່າຢູ່ຄືຢາກພາຂ້ອຍມາ.
ຂ້ອຍຢາກມາຫຍັງ?
ໃຊ່ ແມ່ນບໍ່ໄດ້?
ເອົ້າ ໂຕສາໂຕຊິໄດ້ອອກມາ ກ້າອອກມາບໍ່? ກິນໂລດ. ເຂົ້າເບິດບໍ່? ຮະ? ກິນໂລດລູກ ກິນໂລດ. ລະວັງເປື້ອນເດີ.
ມັນເປື້ອນເດ້ ຄັນເປື້ອນມັນບໍ່ໄດ້ເຂົ້ານອນນຳ.
ເອົາເຂົ້າໃຫ້ນ້ອງນຳ. ເອົາເຂົ້າອອກເລີຍ. ກິນແລ້ວຮອບໜຶ່ງກັບແມ່ນ.
ກິນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ຕອນນັ້ນໃດ? ແລ້ວແມ່ວ່າໃຫ້ອອກມາກິນພ້ອມພໍ່ສິນ ຄືບໍ່ອອກມາ?
ແບບອັນນີ້ຄ່າຍັງລົງ.
ແມ່ວ່າໃຫ້ອອກມາກິນຕອນກັບພໍ່ສິນ ຄືບໍ່ອອກມາ?
ໃຜເພາະຫຍັງ?
ສິນນີ້.
ມັນຫຼາຍແທ້. ເອົາໝົດໄດ້ ເອົາໝົດແລ້ວ. ຈ້ຳແຈ່ວມາກ່ອນ.
<laughs> ນີ້ຕຳໝາກແຕງ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຜັດຫຼາຍ.
ຕົວເຜັດກໍຢ່າກິນລູກ.
แซ่บบ่ เอาเมียนขาง เออ อย่าเอาเข่า เออ เอาเมียนให้แล้วลูก
หมูไม่ใช่หมูมัน
โดย
หมูมันไม่ใช่หมู
หมูมันก็อยู่หั่นแหละ
นะ
อยู่หั่นแหละหมูมัน
นะ กินน้อยเนี่ย แม่หมู นะ
โดย กินแล้วลูก เอาฮ้องป้าลุงกิน ป้าลุง เอาฮ้องป้าลุงดู ป้าลุง
เออ นี่
ป้าลุงกินข้าวนำหำเด้
อ กินน้อย กินน้อย
โดย เว้าตามข่อยนี่ เฒ่าก่อน เฒ่าก่อน เว้าตามข่อย อย่าพามันไปโฮงเฮียนเด้อลอย มันบ่เว้า
มาเด้อป้าลุง
เพราะว่านำหลังอามินนะ
มันแซ่บแล้วกัน
แซ่บบ่ อร่อยไหม
มันนี่
เอื้อยมิน
โอ้ย เนี่ยมาบาย
กิน กิน นี่ กินบ่ กิน กิน ตัวเดียว
ขี้ดื้อ เอาเมี้ยนให้ลูก เอาเมี้ยนให้แล้ว
ไม่ยัง
สิ 9 โมงไปแฮง
จับตำหมากแดง
ยุงติงเด้อสูเด้อ
<laughs>
บ่เอาต่อนใหญ่ บ่เอาต่อนใหญ่
นี่ งูตัวน้อย